ครับสวัสดีกันอีกเช่นเคยครับกับ อาจารย์มด รถแม็กนะครับผม มื้อนี้ก็มีรถเขาใหม่ครับ สวยๆครับ เป็นรถหยังลูกพี่ Ford บ่
รถ Ford ครับ
อ่าเป็นรถ Ford
รถใส่งานขึ้นจากหน้ามาใหม่ๆครับผม
โอ้ยขี้ดินยังเตะตีนเอ้ย
แม่นครับ
ติดเต็มเลยนี่ เป็น Ford ตัวใดน้อนี่ห้าพันบ่
ฟอร์ด เก้าสามศูนย์ โอ้ยวันนี้มันขาดแบตไปพร้อมตัวนี่
ฟอร์ดตัวใดน้อนี่คือจังเป็นเสือลาย เสือลายแน่นอนนี่ เสือลายสองเผ่าบ่
ครับ
เสือลายสองเผ่าครับพี่น้อง เออฟอร์ดเสือลายนะครับผม นี่ละ
สำได้สำนึงบ่ได้ใส่เกียร์โฟแลนไถหน้าได้นี่ บันเลยนี่
โอ้เครื่องดีเกียร์ดีคัสซี่สวยคือเก่า
แม่นครับผมพร้อมใส่งานเลยครับผู้ใดได้ไปนี่
คันนี้ก็มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นนะครับใบมีดดันนากับ ผานพ่วนนะครับผม
ราคาเบาๆ
สนใจก็ดูรถได้ที่เมืองศรีสะเกษนะครับผม
ราคาเบาๆราคาเบาๆราคานี่ขี่ม้าตายสามตัวก็บ่พอ
โอ้รถคือยังดีอยู่เขาคือเทิร์นเนาะ
เพิ่น
เพิ่นเอารุ่นใดร้อยห้า
เพิ่นเอาหก เอ็ม หกสอง
เอ็ม หกสองบ่
ครับเพิ่นก็ขึ้นน้ำอยู่ จักว่าขันน้ำหมอกน้ำมนต์จักว่า โหดกันมาเลยตั้งแต่รถขึ้นน้ำมาสั่น
โอ้คันที่เจ้าไปส่งเมื่อวานนี่บ่
แม่นครับ
โอ้เจ้าไปส่งเอามาเลย
ไปส่งแล้วก็เอาขึ้นมา แม่เฒ่าบ่เว้านำเลยแล้วแม่เฒ่าขึ้นน้ำรถคันนี้
ห่วยสิบ่ได้หนีออกจากเรือนบ่
จังว่า
โอ้ยตายตาย
ขนาดฐานยังไม่ไว้เฮียนปูก่อนเนาะ
เออได้นำ
แม่เฒ่าว่าไปไว้ปุ่นมาสั่น
อ่ะจักหน่อยก็สิพา ขับลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้อง
ผู้ใดซื้อไปนี่ทีมงานคุณภาพส่งฟรีเลยนี่ บ่คิดค่าส่ง
ส่งฟรีฮอดก็ได้เฮือน
ส่งฟรีหอดเฮือนเลยครับ
อืม
หอดเฮือนหอดหน้าเลยครับ
ไถให้เบิ่งพร้อม
ไปเบิ่งพร้อมครับส่งฟรีครับบ่เสียค่าใส่ใจใดๆ เสียแต่ค่าสมปาก
<laughs>
รถดีเครื่องดีเกียร์ดีคัสซีสวยพร้อมใช้งานครับผม
เอาเอาเอาลงมาเอาลงมาเร็วๆพี่น้องถาเบิ่งอยู่นี่
เรียนได้เต็มแล้วครับ
ครับบ่เป็น
ต้องให้ทีมงานมืออาชีพนะครับขึ้นครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ
โอ้ยเขาว่าสิไปทางนอกเพื่อนบัดนี้ ใช่ล่ะ แบตหน่วยนี่บ่
แม่น
ติดบ่
ติด มันตกกันมันนั่น มันบ่มีแนวมัด มันโยนมันโป่งดิ รุ่นนี้เป็นตู้แอร์ได้เลยนี่
เขาถอดออกบ่
แต่ว่าหังมันเอื้อนกันบ่ได้ยินแล้ววะ
โอ้แล้วถอดออก
เราก็แล้วกระจกออกกระจก กระจกอยู่ข้างเฮือนพุ่น เดี๋ยวเพิ่นไปชาร์จมา ให้อย่างดีเลย
ใส่นี่บ่ โอ้ แปลงมาไหม
ปิดก่อน โอ้เนาะ อืม สุดยอดครับพี่น้องสุดยอดครับ รถเฮ็ดงานซุมือครับ ภายในสามสิบปีบ่เคยเศร้าจักเทื่อครับ
โอ้เกียร์ชัดเชิญอย่างดี
แม่นครับบ่เคยเสียบ่เคยซ่อม
อ๋อสามสิบปี
ครับเฮ็ดงานหน้าปังหน้าปีตลอด ซื้อแต่น้ำมันใส่ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง โอ้ยดีแม่นแม่เฒ่าบ่เว้าแล้วลูกเขยเลยเนาะ แม่เฒ่าเครียดไหม รถตั้งแต่พ่อแต่แม่ผมผมสิมาเขาสิเห็นอะไร เออ ผมพอได้สองสองเทื่อนั่นสองคันนั่น
เอ้ย
คันว่ารถเกี่ยวคันที่เอามาตั้งแต่โน่นพูดกับเมียบ่เอานำ